สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ เราจะมาจับปลาให้ดูนะคะ แต่ว่าคลิปเมื่อกี้ถ่ายได้เยอะแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เขาทำอันนี้ใหม่ๆนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์มัน error ไปหน่อย มันก็เลยลบข้อมูลออกหมดเลย เราก็เลยต้องถ่ายใหม่ให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะ จับปลาค่ะ มันจะมีปลาคอ มันจะมีปลาคอตัวหนึ่งนะคะ ที่ปุ่มจับได้ ปุ่มจับปลาคอนะคะ เอามันเต้นออกจ้ะ จะก็จับปลาใส่ตะคุนะคะ เอาปลาคออยู่นั่น มาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงในแหกันนะคะ ว่ามันเยอะหรือเปล่า อ่ะเธอ งัว อ่ะ อุ้ย อันนี้มันได้ปลาคออีกแล้วนะคะ จะเอาปลาคอให้หน่อย เธอ เอาปลาคอให้หน่อย สงสารมัน เห็นบ่เห็นบ่เห็นปลาคอบ่ ปลาคอภาษาไทยเขาเรียกว่าปลาช่อนใช่ไหม ใช่ไหมแซมปลาช่อนเขาเอิ่นปลาช่อนวะ ปลากี่เดือดบ้าวะ ปลากี่หางวะ ห่างแล้วขาเนี่ย ขานี่ห่างแล้ว
មានត្រីទីនេះទូធំបានពីរគោเด้อ เอาไปให้นกให้นกยูง โอ้ยมีพวกนึงไหม
ดูนะคะ เบิ่งเมื่อผมเปลี่ยนขีดตมเบิดเลย ดูนะคะ มีแต่ไม้เต็มเลย เสียดายคลิปเมื่อกี้อ่ะ โทรศัพท์ตัด error เบิดเลย เธอจะไปสภาพนี้ไม่ได้นะ แซมเธอคิดถูกแล้วใช่ไหม ฮะ ถือว่า เธอจะไปสภาพนี้ไม่ได้ ได้ยัง
ได้กันอยู่
ได้ก่อนโฟ หลายแต่ปลาลูกคอกอ่ะ ดูสภาพนะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ มาถ่ายคลิปค่ะ แต่ว่า ได้ลงจับป่าน้ำเขาเพื่ออีหยังกับบ่ฮูนะคะ อยากเปลี่ยนตะของ อยากขีดตมนะคะเราจะไปสภาพนี้มาได้นะคะ
นี่จับเยอะเลยแบบ โยให้จับไปเยอะไปดู เอาไปให้กินนกยูง ป่าโยทมไปเลยโยติดดู ไปทางนู้นลูกเอาให้ก็จับให้ตรงนู้น เดินไป
บอกพี่คนไหนก็ได้คนไหนหล่อ
คนไหนก็ได้
คนไหนหล่อดูนะคะ
เขียวอ่ะไปบอกแกไป ว่าไม่เหมือนเบิร์ ไปบอกพี่เสื้อเขียวครับ
นู่นนู่นนู่นฝั่งคอยเป็นนายเขานั่น เอาสามตัวไม่ต้องใหญ่เด้อไม่ต้องใหญ่ ให้มันกินนกยูง ขอบคุณเขาด้วยลูกพอแล้วพอแล้ว
ขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะยังเอ้า เอ้า
<laughs> น้องน้อง คือแบบว่าตอนนี้คือปุ้มอยากเห็นในแหค่ะพี่แซม อยากเห็นในนี้ค่ะ ช่วยยกให้ดูหน่อยนะคะ สงสารปลาคอค่ะอยู่ในนี่นะคะบ่แม่นมันหลุดไปน้ำ สายน้ำแล้วบ่ เนี่ยเห็นปลาเต้นออกตุ่มตำตุ่มตำอยู่
ไม่ปลา ยังไง
อะไร อุ้ย
ปลาไง
ดึงกางเกงขึ้นอีก แอวนะดึงขึ้น
เรากินอะไร
สมก็ใส่สุดแต่งโตมากมือนี้อีหลีเนาะ
ฮะ
เบิ่งนะคะสภาพนะคะ แต่งตัวมาหล่อๆเท่ๆนะคะ มุนแอแงะ เธอผู้ชายโชว์นม ฉันหอนโลก ปะเธอ กลับ ถ้าเธอเอาปลาลูกคอกให้ฉันได้เยอะๆ โควิดไม่ต้องกลัวนะคะ คนเวียดค่ะ เพื่อนน่ะนี่เด้เพื่อนได้แต่ขี้ตม <laughs> ขึ้นมาแล้วนะครับน้องๆ
ไม่ได้จักตูครับ จับปลาบ่เป็นครับ โอ้
ขึ้นมาแล้วนะคะ ดูสภาพนะคะ
ร้อนครับ
จับปลาบ่เป็นคือปุ่มเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ปุ่มจับปลาคอ ดูนะคะ
ร้อนครับร้อน
เห็นไหมคะ เห็นปลาไหมคะ มันร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวเครื่องมันจะ error อีกนะคะ
ปิดคลิป
อ่ะ
ปิดเลยปิดเลย ปิดเลย เพื่อน
อ่ะ พูด
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เพื่ออย่าง